สวัสดีครับผมพบพ้อยามเช้าอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ไปได้หมองก็เก็บบ่ได้ฮอดปลากินพี่น้องเอ้ย ลงไปพันพันมาละ บ่ทันบ่ทัน <laughs> ไปตีสี่ โอ้ ผู้พันเสาแล้วก็มีพี่น้องเอ้ย เอ้า ก็เลยได้ล่องเดียว อันปลาล่องสองไล่สามตอนบ่ได้จักโตพี่น้องเอ้ย สี่เซนกับสี่เซนครึ่งครับ อาจากป่านหันงงเลย ได้ขี้เก่ากับเจ้าเนาะ นี่ล่องแรกครับมันนี่ ล่องแรกไล่สองตอน นี่ล่ะ โอ้ ปลาเนื้ออ่อนพี่น้องนี่ ของแท้เลยครับนี่ โลละสามร้อยไปเด้ครับนี่ ดูล่ะ โอ้ ปลานางปลานางเนื้ออ่อนเนาะคักขนาดพี่น้องเอ้ย อันนี้ปลายางปลาจ้อนปลาหนูครับ อันนี้ปลากระจาย ปลาขาวกระจายเนาะ ทางเอิ้นทางนี้เอิ้นปลากระจายครับ อันนี้ก็ปลาปากครับนี่ นี่ปลาปาก มันได้จักชนิดนี่พี่น้องว่านี่ หนึ่งสองสาม สี่ห้าห้าชนิดครับ เอ้ได้เก้าตัวเก้าออกแม่นเนาะแปดเก้าเก้าเนาะ มันต้องส่องว่านะเอาอีกว่ามิด โอ้ตาย เอาพอได้อยู่ได้กินก็เอาเลยพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ได้การได้ครับนี่ อันนี้เอาไปมกครับนี่ มกหม้อบังเอิญเนาะมกหม้อมกถือได้หมดนะครับนี่ลาบกินก็แซ่บครับนี่ปลาเนื้ออ่อนนี่ครับ ทอดก็ได้ครับนี่ สุดยอดเลยครับของปลาเลยครับนี่ เอาเป็นลาบเนาะลาบสุกก็ได้ครับพี่น้อง ลาบสุกแปลว่าเราเอาอันซอยเนื้อมันค่าๆแล้วเราก็ไปลวกน้ำต้มนะ น้ำต้มปลานี่แหละต้มหัวปลาต้มมันก้างมันนี่แหละ ลวกพอมันเนื้อนุ่มๆแล้วก็แม่เรียบร้อยเลย มาก้อยตัวมาลาบเลยคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเอาพอได้อยู่ได้กินเท่านั้นแหละครับ ไปตีสี่แล้วครับ ลงไปตีสี่พันคนพันเสาแล้วบ่ทัน <laughs> เอาบ่ว่ากันเอาตื่นสวยเนาะเออเอ้ยอันนี้จะได้เฮ็ดได้กินครับอันนี้ ปิ้งเขาแล้วครับนี่ปิ้งก็ตำมักถั่วมาแตงเนาะ นี่ปลาข้าวนี่ครับนี่สามตัวนี้ก็บ่หมดนะครับนี่เท่าอันคนเดียวนี่สองคลำผลแม่นอยู่ดอกสามตัวนี่ครับพอดีเลยคาบเดียวนี่กับตำมะถั่วเนาะอ่ะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อครับเด้อบ่มีแนวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะปลามันก็บ่ได้หลายเนาะว่าได้ย่างก็บ่ได้ย่างนะพี่น้องเอ้ยมาซ้ำนี้นะครับนะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อสวัสดีครับ